คุณทอสอายุ ยี่สิบห้า ปี ปัจจุบันใช้งานสายตาในการอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะ ประกอบกับมีปัญหาสายตาสั้น อีกทั้งค่าสายตาสองข้างต่างกันค่อนข้างมาก คุณลูกค้าจึงต้องการแว่นที่สวมใส่สบาย ปรับตัวได้ง่าย และให้ความคมชัด ความต้องการหลักๆ คือ ต้องการแว่นที่ดีที่สุดเพื่อให้สามารถสวมใส่ได้สบายตาตลอดทั้งวัน เลนส์สายตาที่คุณลูกค้าเลือกใช้ ใช้เป็นเลนส์ Blue Photo มองภาพนุ่มนวลสบายตา ลดความเสี่ยงจากโรคจอประสาทตาเสื่อม ปกป้องอาการเมื่อยล้าดวงตาจากการใช้อุปกรณ์ดิจิตอลที่ช่วยลดแสงสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นอันตราย ลดการกระจายแสงจ้า จากหน้าจอดิจิตอลและช่วยเพิ่มการรับรู้ความต่างให้ชัดเจนยิ่งขึ้น กรอบแว่นตาที่คุณลูกค้าเลือกใช้ กรอบแว่นแบรนด์ Infinity แว่นตาแฟชั่นสุดหรู ที่ออกแบบมาให้มีความหรูหราคลาสสิก มีให้เลือกหลากหลายคอลเลกชันให้เลือกชมเหมาะกับทุกเพศ ทุกวัยและ
ตำบลแส